ช็อกโลก เราจะได้ใช้รถยี่ห้อ Huawei กันจริงๆ ใช่หรือไม่ เมื่อ Huaweiได้รับผลกระทบจากการโดนสหรัฐอเมริกาแบน และระงับไม่ให้ใช้บริการ Google Mobile Service หรือ จี เอ็ม เอส บนฝั่งมือถือสมาร์ทโฟนของพวกเขา ส่งผลให้ยอดขายมือถือตกกราวรูดจากอันดับต้นๆ จนตอนนี้ก็ถือว่าไม่ติด top five ของยอดขายโลก ถือเป็นวิกฤตที่น่ากลัวของบริษัท จึงทำให้บริษัทต้องปรับตัวปรับแผนธุรกิจใหม่ เพื่อเอาตัวรอดในระยะยาว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีข่าวว่าจะรุกธุรกิจฟาร์มหมู โดยนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกว่า เอ ไอ ควบรวมระบบตรวจจับใบหน้าหมู สามารถเก็บข้อมูลสุขภาพของหมูแต่ละตัวได้อย่างละเอียด และป้องกันโรคระบาดในหมู ที่จะส่งผลต่อความเสียหายในระยะยาวได้ และมีอีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างช็อกก็คือ Huaweiเองก็มีสิทธิ์ที่จะรุกตลาดรถยนต์อย่างรวดเร็ว ในเบื้องต้นมีการรายงานมาว่า Huaweiอยู่ระหว่างการเจรจากับฉางอันออโตโมบิล รวมถึง Blue Park New Energy Technology บริษัทในเครือของ บี ไอ เอ ซี Group แล้วก็อาจจะมีการดีลกับผู้ผลิตรถรายอื่น เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถผลิตรถ Huawei อี วี ให้เขาได้ มีข่าวเพิ่มเติมมาจากสำนักข่าวแก๊สกูประเทศจีนว่า Huawei เองก็แอบจดทะเบียนสิทธิบัตรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และเทคโนโลยีการชาร์จแบตระหว่างรถด้วยกัน เมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบหก แต่ว่าเพิ่งเผยแพร่อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไม่นับรวมเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับรถ อี วี นับไม่ถ้วนเลยนะฮะ จากข่าวลือได้ยินมาว่าจะเปิดตัวภายในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนจะจริงตามข่าวลือหรือไม่ ต้องติดตามตามติดกันนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ